สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ จะเสนอเรื่องการคูณนะครับ สเกลาร์นะครับ กับเวกเตอร์นะครับ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า scalar multiplication นะครับสมมุติว่าเรามีนะครับ matrix นะครับ matrix ขนาด2คูณ3นะครับมีหน้าตาเป็นอย่างนั้นนะครับ7 5ลบ10 3 8 0นะครับ2คูณ3นะครับ2คือจำนวนแถวนะครับ3คือจำนวนหลักนะครับ สมมุติเรามีเลข3นะครับเป็นสเกลาร์นะครับคูณอยู่กับเมทริกซ์นะครับ เราสามารถที่จะพิจารณานะครับเมทริกซ์นะครับเป็นเวกเตอร์ก็ได้ แต่เกิดใครยังไม่เข้าใจว่าอะไรคือเวกเตอร์นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับกรณีนี้ก็คือเหมือนกับเรามีเลข3นะครับซึ่งเป็นจำนวนจริง คูณอยู่กับเมทริกซ์นะครับซึ่งอยู่กันคนละโลกเลยใช่ไหมครับ เมทริกซ์นะครับกับเลข 3 ซึ่งเป็นจำนวนจริงนะครับลักษณะการคูณแบบนี้นะครับเรียกว่า scalar multiplication นะครับก็คือผลคูณเชิงสเกลาร์ นะครับก็คือเรามีเลข3นะครับตัวจำนวนจริงตัวนี้เราเรียกว่าสเกลาร์นะครับส่วน matrix ตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะมองมันเป็น object นะครับหรือสิ่งที่อยู่ใน โลกที่เราเรียกว่าเวกเตอร์ก็ได้นะครับวิธีการคูณนะครับสเกลาร์ด้วย วิธีการคูณนะครับเมทริกซ์ด้วยสเกลาร์นะครับไอเดียก็ง่ายๆนะครับก็คือเราจะคูณแจกนะครับเราจะคูณตัวเลขเนี้ยนะครับที่เรียกว่าสเกลาร์นะครับไปที่แต่ละตำแหน่งนะครับของเมทริกซ์นะครับ ก็คือ 3 ตัวนี้จะถูกนำไปคูณในแต่ละตำแหน่งนะครับซึ่งมีทั้งหมดอยู่ 6 ตำแหน่งนะครับก็คือ3คูณ7นะครับตำแหน่งที่ 1 1 ตำแหน่งที่ 1 2 คือ3คูณ5นะครับตำแหน่งที่ 1 3 ก็คือ3คูณลบ10นะครับตำแหน่งที่ 2 1 คือ3คูณ3นะครับตำแหน่งที่ 3 2 2 3 2 2นะครับขอโทษทีก็คือ3คูณ8และตำแหน่งที่ 2 3 คือ3คูณ0ผลลัพธ์นะครับเวลาเราคูณแมทริกซ์นะครับด้วยสเกลาร์หรือจำนวนจริงนะครับเราจะได้แมทริกซ์นะครับเพราะนั้นตำแหน่งที่ 1 1 ก็คือจะได้3คูณ7เท่ากับ21นะครับตำแหน่งที่ 1 2 คือ3คูณ5นะครับได้15นะครับ ตำแหน่งที่ 1 3 ได้ลบ30 2 1 ได้9นะครับ2 2 ได้24แล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายได้0นะครับ เพราะนั้นสรุปสุดท้ายนะครับเวลาเราเอาแมทริกซ์คูณด้วยตัวเลขนะครับหรือสเกลาร์